พี่น้องจ้า มาแต่เกี่ยวข้าวจ้าวันนี้ก็ มาหอดสวนจ้าพี่น้อง เกี่ยวข้าวไก่ข้าวกาหนุนพญายเสือกำลังเกียแพะอยู่พูนพี่น้องจ้า พูน เราไปเอากระถินมาให้แพะ คอยกับเกียไก่ เกียไก่เกียหยังแล้วแล้วก็ตักน้ำมาใส่กระมังไว้วันนี้ก็เตรียมฟักลำมัน มื้ออื่นเช้าก็สิไปปลูกจ้ะไปปลูก ได้เท่าไรก็สร้างปลูกช่วงเช้าจ้ะแล้วก็จะเกี่ยวข้าวต่อพี่น้องจ้ะ ตั้งเกี่ยวข้าวตั้งปลูกมันจังซี่ละกันมันสาแน่ก็สิ บ่ได้พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ดินยังเย็นอยู่เพราะว่ามันเป็นปลายไร่เนาะมองที่เฮา มองที่ว่า เกี่ยวข้าวไร่ออกแล้วพี่น้องจ้ะมันอยู่ปลายไร่มันต่ำ มันต่ำมันก็เลยยังเย็นอยู่จ้ะยังปลูกมันได้ทันอยู่ก็เลยเศร้าเกี่ยวข้าวก่อนที่มาปลูกมันช่วงเช้า ย่ำเช้ามืดพ่อใหญ่เสือก็สิไปไถยกร่อง ไว้พี่น้องจ้า วันนี้พอเช้ามากก็มาเอาละมันไปปักได้สักหกเจ็ดสอบก็เอาแล้วก็วันหลังค่อยเฮ็ดต่อใหม่อีกจ้ะแล้วก็ไปเกี่ยวข้าว เนาะเอามาฝากคำนี้ก่อนพี่น้องจ้า เอานู่นแมวสองตัว ฝักลำมันต่อจ้ะ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนจ้า คุณ พี่น้องจ้า มาจากนาเราก็มาฟักลำมันต่อจนป่านนี้เรายังไม่ยังไม่หมดยังไม่เสร็จเลย คิดว่าจะฟักแค่ครึ่งหนึ่งพี่น้องจ้ามันมืดแล้วมืดมากแล้วจะซับแค่ครึ่งหนึ่งพี่เตอก็จะไปปลูกก่อนที่เหลือก็จะ สับวันหลังแล้วไปปลูกต่ออีกวันหลัง ค่อยๆทำไปพี่น้องจ้า มีเวลาเหลือไปเกี่ยวข้าวต่อ ตอนนี้กี่ทุ่มไม่รู้นะพี่น้องแต่เลิกมาจากเกี่ยวข้าวแล้วก็มา เอาอาหารแพะให้แพะเอา เกียร์ไก่เกียร์แพะหมดแล้ว เหลือแต่แมวสองตัวนี่แหละดูสิพามาลำบากด้วยน่าสงสาร นี่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว ดีอ้อ เออ นู่นกังฟูอยู่นู่น สองตัว จ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจังใดยังคอยติดตามกันไหมใช่จ้ะติดตามผลงานใหม่ <laughs> ตอนนี้คือฟักลำมันก่อนจ้าอีกจักสองสามสอบเดี๋ยวพอละ โอเคนะ นี่มาจากไหนไม่รู้ นี่มาจากไหนไม่รู้มาขออยู่ก็กิน <laughs> โอ้ยกังฟู งานอิ่มละอิ่มละ มามาพี่น้องมาปลูกมันกับพ่อใหญ่เสือต่อ พักเกี่ยวข้าวแป๊บหนึ่งเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จนะพี่น้อง <laughs> เกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จพี่เสือปลูกมันต่อละ เสียบมาตะกุนละแล้วพอดี ลำเบิดยังก็ลำมันเบิด
ล่ำล่ำเบิด
เดี๋ยวไปฟักไหม เดี๋ยวพอดีพ่อใหญ่เสือตื่นมา
สองถุงก็สิบ่พอดีเลย
เกือบเกือบพอดีสองถุงกว่า สองถุงกว่า พอดีเนี่ยเหลือยังไม่ได้เสียบจ้ะ ลำมันหมดต้องไปฟักต่อเมื่อคืนนี้ ก็ไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวานนี้ กลับจากเกี่ยวข้าวไปฟักลำมัน ตื่นเช้ามาแต่มืดพ่อใหญ่เสิร์ชมายกล่องไว้ตอนเช้ามาก็มาเสียบ หมดลำมันก็ เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวต่อ เดี๋ยวเย็นนี้ยังค่อยมา ฟักต่อมาเสียบต่อพรุ่งนี้อีก